น้องมีนนะคะ ข้อที่หนึ่งหก ห้า อย่าลืมใส่ โอเค เพิ่มเจ็ดครับ เพิ่มหนึ่ง เซตศูนย์ตอบครับ
สิบเก้า
สิบเก้าถูกต้องข้อต่อไปแปด ห้า ข้างบนใช้นิ้วของนะ อย่าลืมใส่ เพิ่มหนึ่ง เพิ่มห้า เซตศูนย์ตอบครับ
สิบเก้า
สิบเก้าถูกต้องครับ ข้อต่อไปแปด ลดห้า เพิ่มเก้าลดห้านะ โอเค เพิ่มเก้าครับ หักเพื่อนออก เพิ่มหนึ่ง เซตศูนย์ตอบครับ
สิบสาม
สิบสามถูกต้องครับ อีกหนึ่งข้อนะ เพิ่มหนึ่ง เพิ่มแปด เพิ่มห้า ข้างบนใช้นิ้วของ อย่าลืมใส่โอเค ลดสอง เซตศูนย์ตอบครับ
ตอบสิบสอง
สิบสองถูกต้องครับเก่งมาก